ถ้าคุณคิดจะพนันบอล คุณต้องรักการผจญภัย ต้องชอบออกกำลังกาย โดยเฉพาะการวิ่ง สนุกที่จะเล่นซ่อนหา มีทักษะในการปลอมตัว เช่นเดียวกับสายลับ ไม่กลัวความมืด มีความสุขในการเปลี่ยนที่นอน ต้องชอบที่จะเรียนรู้ทักษะใหม่ๆในการใช้ชีวิต พนันบอลน่ะไม่ใช่เรื่องสนุก คิดก่อนคลิก ชีวิตปลอดภัย ถ้าไม่พนัน